เครื่องฟอกอากาศ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้พบกับอั้มค่ะที่กระเทยรีวิวค่ะนะคะ วันนี้คุณอยู่กับกระเทยไฮเทคจ้า สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะอั้มได้มีโอกาสรีวิวเครื่องดูดไล่ฝุ่นแล้วก็พัดลมมือถือแบบพกพานะคะ ซึ่งมีคนเนี่ยชอบมากๆเลยบอกว่าพี่อั้มเอาของแบบนี้มารีวิวอีกได้ไหมนะคะ ซึ่งอั้มก็เลยอืมรีวิวอะไรดีน่ามองหาของในบ้านนะคะ ก็ไปเจอตัวนี้เลย เป็นเครื่องฟอกอากาศ ปัจจุบันนี้จะสังเกตว่าฝุ่นเยอะนะคะ มลพิษ pm สองจุดห้า เชื้อโรค เชื้อไวรัสต่างๆ เยอะมากเลยนะคะ เวลากลับบ้านอยู่กับคนในบ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย อั้มก็รู้สึกว่าอยากให้ที่บ้านเนี่ยเป็นที่ปลอดภัย แต่ถ้าคุณเกลียดใครและไม่อยากหายใจร่วมด้วยเนี่ย เครื่องนี้ช่วยไม่ได้นะ <laughs> อยากเล่นค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือเจ้า Altec air purify 1 pro ค่ะ มันเหมาะกับการฟอกอากาศนะคะ กับบ้านขนาดใหญ่ค่ะ ตั้งแต่พื้นที่ หกสิบ ตารางเมตรนะคะ ถึง เจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรเลย บ้านอั้มเนี่ยก็ราวๆ ห้าสิบ กว่าตารางเมตรนะคะ ใช้ตัวนี้ โอ้โห คุ้มมากๆ ใหญ่ขนาดนี้ทุกคนต้องคิดแล้วใช่ไหมว่าน่าจะประมาณ สองสาม หมื่น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ อั้มจัดมาในราคาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นจ้า ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะกับพื้นที่ขนาด สี่สิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ตัวเครื่องสามารถทำงานได้ดีนะ มีค่า ซี เอ ดี อาร์ สูง ค่า ซี ซี เอ็ม สูง ค่าประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูง และมีเสียงรบกวนต่ำด้วย ซึ่งค่าวัดทั้ง สี่ ค่านี้นะคะ ถือว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถทำงานได้สูงกว่าในเกณฑ์มาตรฐานทั่วไปค่ะ มาพร้อมกับการออกแบบไส้กรองนะคะ ขนาดใหญ่มาก สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ กรองอากาศรอบทิศทางเลย เพราะว่าแผ่นกรองเนี้ยมาแบบ ห้า ชั้น กรองแบบฝุ่นขนาดเล็กๆนะคะ ที่ผลต่อทางเดินหายใจ รวมถึงเชื้อไวรัสและแบคทีเรียด้วยนะคะ พร้อมกับสารอื่นๆ ในระดับไมครอนนะคะ ในอากาศก็สามารถกรองได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะมากันแบบหน้าจอแบบเรียลไทม์เลยนะคะ สังเกตไหมว่ามันจะเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งความจริงแล้วมันจะมีการแสดงผลเนี่ยถึง สาม สีด้วยกัน ถ้าเป็นสีแดงนะคะ หมายถึงว่าอากาศแย่มาก ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ หมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยกำลังทำงานอยู่นะคะ อากาศเริ่มจะดีขึ้น แต่ถ้าเป็นสีเขียวเมื่อไหร่เหมือนในตอนนี้นะคะ อันนี้หมายความว่าเครื่องเนี่ยฟอกอากาศแล้วนะคะ และอากาศตอนนี้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะตัวนี้นะคะมีโหมดการปล่อยประจุลบในอากาศสูงถึง สี่จุดสองหก พันล้านประจุต่อ สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร เพื่อช่วยให้อากาศภายในห้องนะคะ บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น และช่วยดักจับฝุ่นที่ร่วงหล่นตามพื้นได้อีกด้วยนะ และตัวอั้มเองนะคะ เป็นคนที่หลับยากมากเลยนะคะ ซึ่งเวลานอนเนี่ยก็ไม่อยากให้มีอะไรมารบกวนนะคะ ซึ่งตัวนี้เงียบมาก เบามาก และที่สำคัญไม่ใช่แค่เสียงนะคะ แสงด้วย อ่ะคอยดูนี่นะคะจะเป็นสีเขียวอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ว่าตรงปุ่ม sleep ถ้าเรากดตัวนี้นะคะ มันจะกลายเป็นโหมดกลางคืนนะคะ จะไม่มีไฟรบกวนด้วย อ่ะลองดูปึ๊บ เห็นไหมคะ กลางคืนเนี่ยไฟสีเขียวก็คือจะไม่รบกวนเรานะคะ จะเป็นตัวพระจันทร์กับดาวนะคะ หมายถึงว่าโหมดกลางคืน ยังพอให้มีเห็นลางๆนะคะ จะได้ไม่เดินชน แล้วถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่แบบว่าบ้านเนี่ยมีเด็กๆอยู่นะคะ กลัวเด็กๆเนี่ยมากดปุ่มมั่วๆเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ทำการล็อกนะคะ ด้วยการกดปุ่มนี้ค้างไว้สามวิ เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องก็ล็อกแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆมาเล่นเนี่ยก็คือกดไม่ได้ละ ไม่ได้จริงๆ เออ อ่ะเอาตอนนี้ปลดล็อกก่อน เป็นไงบ้างคะตัวนี้กับ Altec air purify 1 pro ค่ะ คุ้มมากๆเลยนะคะ เหมาะกับบ้านหลากหลายขนาดนะคะ ที่คุณจะเอาไปใช้เลยนะคะ แต่ว่าสูงสุดที่เครื่องทำได้เนี่ย อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ ฟอกอากาศบริสุทธิ์แบบ สุดๆไปเลยอ่ะ และคุ้มมากๆนะคะ อย่างที่อั้มบอกกันไปค่ะว่าราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ วันนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลองอัปเดตดูละกันเนาะตามร้านค้าช้อปปิ้งต่างๆนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็อาจจะปรับเปลี่ยนขยับขึ้นลงนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่โปรโมชั่นแต่ละช่วงนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยไม่อยากไปกดหานะคะ อั้มแนบเอาไว้ให้แล้วนะคะ ในแคปชั่นด้านบนค่ะอืมโอเคนะคะ วันนี้สนใจก็ไปเลือกซื้อได้เลยนะคะ และขอแอบบอกเลยว่าเครื่องนี้รับประกัน สอง ปีนะคะ ไม่ธรรมดา โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอั้มขอตัวไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่บ้านก่อนละกันนะคะ ใครสนใจลองจัดดูละกันนะคะ กับตัวนี้เลย Altec air purify 1 pro ค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบาย